ทำไมวงนี้ถึงนิยามตัวเองว่าเป็นวงไร้เพศ ในวงการ K-POP ที่เราคุ้นเคยหลายคนอาจจะยังติดภาพการแบ่งระหว่างบอยแบนด์แล้วก็เกิร์ลกรุ๊ปที่ติดภาพชายจริงหญิงแท้เท่านั้น ส่วนหนึ่งก็มาจากเกาหลีที่เขายังไม่ค่อยเปิดรับเรื่อง LGBTQIA+ ก็ยังเคยบอกอีกว่าประเทศตัวเองไม่มีเกย์ แต่ตอนนี้มีวง K-POP น้องใหม่ที่เพิ่งเดบิวต์ไปเมื่อต้นปี 2025 อย่างวง XLOV ที่เปิดตัวภายใต้คอนเซปต์ genderless หรือว่าไร้เพศ ซึ่ง member ก็จะแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าที่มีความยูนิเซ็กซ์แล้วก็มีความ feminine อย่างมูถีกับรุยที่ปรากฏตัวด้วยลุคผมยาวอยู่บ่อยครั้ง ไม่ได้ติดกรอบที่ต้องเท่หรือว่าผมสั้นตามขนบชายแท้เกาหลี แล้วการรวมตัวนี้ก็เกิดขึ้นเพราะว่าหนึ่งในสมาชิกของวง อย่างมูถีที่ไล่ตามความฝันมานาน แล้วก็ต้องถูกปฏิเสธจากการเป็นไอดอลเพราะว่าเป็นตัวเองมากเกินไปเลยทำให้ XLOV มันเป็นเหมือนพื้นที่เปิดกว้างให้สมาชิกได้เป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่โดยที่ไม่ต้องมีเพศมากำหนด แล้วพวกเขาก็หวังว่าเพลงของตัวเองเนี่ยจะช่วย empower ให้เพศวิถีอื่นๆได้ด้วย จริงๆ ตอนนี้ในวงการไอดอลก็เริ่มมีความหลากหลายมากขึ้น อย่างโคโคน่าวง XG ที่ได้ไปผ่าตัดหน้าอก แล้วก็ออกมาเปิดใจว่าตัวเองเป็น AFAB Transmasculine Non-Binary หรือว่าวงในไทยอย่าง 4MIX ที่ใส่เสื้อผ้าไม่จำกัดเพศนำเสนอสไตล์แบบยูนิเซ็กซ์ซึ่งเราว่ามันเป็น movement ที่ดีในวงการไอดอลเลย เพราะปัจจุบันสื่อบันเทิงมันมีอิทธิพลต่อสังคมมาก สิ่งนี้เลยจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ช่วยลดอคติทางเพศ แล้วก็inspire ให้คนกล้าเป็นตัวเองมากขึ้น โดยเฉพาะในสังคมชายเป็นใหญ่ในเกาหลี แล้วทุกคนคิดเห็นยังไงกับ movement นี้ หรือมีศิลปินคนไหนที่inspire ทุกคนเป็นตัวเองมากขึ้นไหม คอมเมนต์มาแชร์กันได้นะ